สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N A V A D E T Y Navadet Y นะครับผม ก็วันนี้เป็นคลิปแรกที่เห็นหน้าเห็นตาชัดเจน ก็อยากที่จะมาเป็นคลิปเปิดกล่อง unboxing ครับผมอ่ะมองไกลๆก็เห็นแล้วมีความส้มๆอยู่รอบตัว ก็วันนี้ครับผมไปเดินที่สยามพารากอนมา ก็ได้ถุงสีส้มของน้องม้ามาหนึ่งใบ จริงๆก็ไม่อยากเรียกว่า unboxing เลยอะเพราะว่าแอบแกะออกมาดูเลยนิดนึง เก็บก็ไม่เรียบร้อย อ่ะ นี่ครับผม อุ้ย ก็สำหรับกล่องแบบนี้สี่เหลี่ยมจัตุสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของยี่ห้อนี้ก็น่าจะพอเดาได้ว่ามันคือผ้าพันคอครับ จริงๆ คืออ่ะถามว่าทำไมต้องซื้อผ้าพันคอ intention แรกเลยเนี่ย ตั้งใจว่าจะเอาไปใส่เป็นกรอบรูปมาตกแต่งห้องอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเคยเห็นเออฝรั่งในลองลองลองแบบ search Google ดูว่าเฮ้ยแบบ Hermes scarf frame อะไร frame scarf อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค มันสวยมากจริงๆนะ เมื่อ week ที่แล้วเนี่ยก็เลยลองซื้อเป็นอันเล็กๆมาครับผมแบบ ยี่สิบคูณยี่สิบ เป็น nano scarf ของคอลเลกชันเนี้ยแหละ แล้วก็วันนี้เพิ่งเอาไปใส่กรอบ แล้วเดี๋ยวถ้าหน้าตาของงานที่เสร็จแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะเอามาให้ดูกันอาทิตย์หน้านะครับ ส่วนทีนี้พอเราได้ตัวแรกมาเนี่ยก็จะมีความเว่นเวอร์เกิดขึ้น เพราะว่าแบบเออมันสวยว่ะ อันแรกที่ซื้อเนี่ยเป็นลายเขาเรียกว่าลายม้าลายม้าม้าลายเปกาซัสครับผม zebra Pegasus เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสีส้มแล้วก็ม้าลายแล้วก็แบบมันดูตัดกันดี เราก็เลยลอง search ใน Google แล้วก็เฮ้ยพบว่ามันมีลายเนี้ย ซึ่งสวยมาก ลองคิดสภาพว่าเออแต่งห้องสีขาว เอาอันนี้ไปใส่กรอบ แล้วก็แปะผนังแบบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้ไซส์เก้าสิบคูณเก้าสิบนะครับ ก็น่าจะทำให้ห้องเนี่ยดูโดดเด่นขึ้น อะไรอย่างนี้ ทีนี้ เท่าที่อ่านมาทำไมต้องเป็นผ้าพันคอของ Hermes ข้อหนึ่ง เออมันเป็นผ้าไหม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆของไทยก็ก็มีผ้าไหมนะ จิมทอมสันหรือว่าจริงๆของไทยทั่วๆไปก็มี แล้วก็ข้อสองก็คือจริงๆทุกลายอะครับ มันจะมี มันจะแอบมีชื่อเนี่ย ชื่อศิลปินของคนที่วาดรูปอย่างอันนี้น่าชื่อคุณอลิส ไม่รู้จะเห็นไหมนะ คุณอลิสอยู่ แล้วก็จะแอบมีคำว่ามีชื่อแบรนด์เนี่ยแฝงอยู่ที่ใดที่หนึ่งตลอดเวลา แล้วก็ทุกอันก็จะต้องมีชื่อ ชื่อของของงานนะครับผม อันนี้ก็ชื่อ Mountain Zebra แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เหมือนเป็นจุดขายของเขาเลย อ่ะ นี่ เป็น Made in France หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ soie ก็คือเป็น silk หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของขอบตรงมุมมันเนี่ย มันก็จะมีความแบบ เออเขาบอกว่ามันคือการเย็บมือม้วนขอบ เป็นเทค เป็นแบบเทคนิคพิเศษของ Hermes ที่เป็นการเย็บมือ มันก็เลยอ่ะ มี story ว่าทำไมมันถึงมีมีราคา ทีนี้ ก่อนหน้านี้ครับที่ลองแกะออกมาเล่นนะก็ เออไหนๆก็ไหนๆจะต้องเอาไปอัดกรอบและไหนลองเอามา ผูกดูซิมันจะพอไหวหรือเปล่า เฮ้ยสรุปมันได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดู ชื่อก็ลองอันนี้จริงๆทำไม่เป็นนะ เพราะว่าไม่ได้ให้เขาสอนให้ แต่ ก็ ผูกแบบง่ายๆเลยแค่นี้ หลวมๆหน่อย ผมว่า มันก็โอเคอยู่นะ คือถ้าไม่ติดว่าใช้แล้วมันจะร้อนหรือว่าอะไรเงี้ย ผมว่า มันก็เป็นลุคที่แบบ ดู cool ๆดู sophisticate ขึ้นมา แล้วก็ไม่น่าไม่น่าจะเหมือนใคร อืม ก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะ ผ้าเขาอะผูกแล้วก็สบายแล้วก็ เนี่ย อย่างเงี้ย ผมว่าใช้ได้อ่ะ คือจริงๆแอบรู้สึกชอบอ่ะ แล้วก็เออไม่แน่ หลังจากนี้อาจจะหาลายอื่นๆสีเข้มๆหน่อยมาลองผูกดู แล้วก็แบบ ไปเดินเที่ยวผมว่ามันได้อ่ะ แล้วก็ เนี่ย ถือกับกระเป๋าของ ของเขาก็แบบ ได้เลย ก็รู้สึกว่า เฮ้ย หรือว่าจะเอามาใช้ก่อนแล้วค่อยไปอัด ค่อยเอาไปใส่กรอบดีวะ ก็ สำหรับตัว ผ้าพันคอไซส์ เก้าสิบคูณเก้าสิบ ของ Hermes นะครับ เข้าใจว่าราคาจะโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยทั่วๆไปแล้ว เข้าใจว่าเออมันจะมีไซส์ ยี่สิบคูณยี่สิบ สามพันหกร้อย บาท แล้วก็ เจ็ดสิบ มั้ง เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ เจ็ดพัน บาท เก้าสิบคูณเก้าสิบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เนี่ย ไซส์ขึ้นนิดเดียวแต่ว่า เอ้ย อ๋อ เจ็ดพัน บาท น่าจะเป็น สี่สิบห้าคูณสี่สิบห้า เออ ก็ครับ ราคาก็ไม่ได้ถูกแหละ แต่ก็เข้าใจว่าด้วยชื่อของแบรนด์ แล้วก็ history ที่เขาพยายามจะฝังลงมา มันก็เลยทำให้มันเป็นราคานี้ แต่ถามว่า ถ้าคิดซะว่ามันเป็นเครื่องแต่งของแต่งบ้านผมว่ามันก็โอเค เพราะว่ามันก็เหมือนเป็น piece of art เนาะ ลองไปดูราคารูปภาพสวยๆ ของแบบจิตรกร อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นตาม เจ เจ อะไรเงี้ย คือราคามันก็ประมาณนี้แหละ ก็เลยคิดว่า อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ สนองนิดไปหน่อยละกัน ก็ เดี๋ยวถ้ายังไงเอาไปใส่กรอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่าพออยู่บนผนังแล้วเนี่ย มันจะ สวยงามขนาดไหนทำให้ห้องเราดูไฮโซขึ้นได้ขนาดไหน นะครับสำหรับวันนี้คลิปสั้นๆ ครั้งแรกก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้ยังไง ในโอกาสหน้า เดี๋ยวผมจะพยายามจะแชร์เรื่องต่างๆ ในเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของ accessory ต่างๆ นะครับผม แล้วก็แฟชั่น ก็มีข้อติชมอะไรก็รบกวนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ